คนตั้งมากมายเป็นหมื่นล้านคนแต่เพราะอะไรที่เราสองคน ถึงได้มาพบกัน ถึงได้มารักกัน ในทุกวันมี24ชั่วโมงแสนล้านนาทีที่มันเลยหมุนไป แค่วินาทีเดียว แค่เพียงฉันได้พบเธอ เธออยู่ไกลที่ปลายขอบฟ้า แต่วันเวลานำพาจนเราได้พบ กัน ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหมจนวันที่เธอ
ไม่เคยมีใจให้ใครมาก่อน ไม่เคยอ่อนให้ความรักเลย ผมพันตำรวจเอกยุทธพงศ์รอดนวลตำแหน่งผู้กำกับการสืบสวนหนึ่งกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 3บ้านอยู่นครสวรรค์ครับ วันนี้ก็จะมารับตัวน้องเฟิร์นนะครับ พี่ยุทธรักน้องเฟิร์นที่สุดในโลก ประทับใจน้องเฟิร์นตั้งแต่ได้พบหน้าเลยครับ เป็นผู้หญิงที่ผมรอคอยมานานครับ รู้สึกว่าคนนี้ใช่เลยฮะ
7 8 9 ว้าว
แค่นี้เองเหรอครับ
นี่
ไม่มีสิ่งใดสำคัญ เท่าฉันได้พบเธอ เท่านั้นก็เพียงพอ
พี่ยุทธรักน้องเฟิร์นที่สุดในโลกเลยคร
ต่อจากนี้ไปไม่เกิดัอะไร
บ น้องเฟิร์นคือผู้หญิงที่พี่อยากจะแต่งงานด้วย และก็อยากจะใช้ชีวิต
เพราะฉันรู้ว่ายากเพียงใด
ไปตลอด
ที่เราจะได้พบ
วันนี้นะครับเป็นวันดีนะครับสำหรับพันตำรวจเอกยุทธพงศ์ครับแล้วก็ทางฝ่ายเจ้าสาวนะครับก็คือน้องเฟิร์นนะครับเท่าที่ทราบนะครับทางผู้กำกับยุทธพงศ์นะครับได้คบหาดูใจกับน้องเฟิร์นมาเป็นเวลาพอสมควรไปมาหาสู่แล้วก็มีความพร้อมนะครับแล้วก็วันนี้ก็มีความประสงค์ที่จะมาขอน้องเฟิร์นนะครับเพื่อเป็นศรีปัญญาอย่างไรก็คงจะต้องกราบขอความกรุณาทางฝ่ายเจ้าสาวด้วยครับ
ทางบ้านเจ้าสาวนะครับก็ยินดีต้อนรับคณะเจ้าบ่าวนะครับ หวังว่าทั้งสองก็จะดูแลซึ่งกันและกันตลอดไปครับยินดีครับ
เธอจับมือฉันไว้ ก็พอ ฉันไม่เคยเชื่อพรหมลิขิต ฉันไม่รู้รักมีจริงไหม เปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริงและฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่า รักมีจริงไหมจนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไปเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง
ก็ขอให้ทั้งคู่ได้มีความสุขนะแล้วก็เป็นตัวอย่างคู่รักที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะให้ทุกคนได้เจอแล้วก็ได้อมยิ้ม
ใครเข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้ ก็พอ ฉันไม่เคยเชื่อพรหมลิขิต ฉันไม่รู้รักมีจริงไหม จนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไปเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริงและเธอเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่าเธอเชื่อไหม มันบังเอิญจริงไหมไม่มีใครรู้ใครเข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้ ก็พอ